อย
ครับสวัสดีครับผมพรเสน่ห์ ส.ภูมิภัทรครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ก็ไปปั้ม
อยู่
สอเสกสรรครับ
ที่
ไอของบางแสนครับสอเสกสรรครับคุณพลน้อยครับ
อ๋ออยู่ที่นั่นเลย
ครับ
มีใครก็พวกนี้นั้นช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
27ครับ
สูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
62
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเราใช่ไหม
ใช่ครับ
เก้าล้านเพิ่งเจอกันมา
ครับ
ล่าสุดหรือว่าก่อน
ก่อนครับ
เป็นไงบ้างตอนนั้น
ชนะครับ
เคยชนะเขามาชนะเขาแบบไหนขาดเลยหรือเบียดกัน
14ครับ
อ๋อเบียดกัน
ครับ
แล้วเขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่
ครับ
คิดวันนี้ย้ำชัยชนะได้ไหม
ย้ำครับ
มันมั่นใจเลย
ครับ
วันนี้คือแม้เกิดด้วย
ครับ
และล่าสุดต่อยกับใครไป
สมิงแดงครับ
ที่
ตุ้งสงครับนคร
ทุ่งสงเลยอันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างครับ
เวทเท่าไหร่
127ครับ
ร้อยก็เวทวันนี้เลยเป็นไงบ้างที่นู่น
ครับ แพ้ครับแพ้คะแนนมา
แพ้คะแนนไปแล้ววันนี้ก็เลยมาเจอคู่ปรับเก่าที่นี่
ครับ ครับ
ที่วันนี้มาแจ้งเกิดที่ช่อง 7ไหม
ใช่ครับ
แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง 127.5ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อย
ประมาณเกินจุดห้าครับ ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ 80% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะ
ครับ
พร้อมแจ้งเกิดด้วยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างที่ตอนต่อยกับเก้าล้านครั้งมันเวทเท่าไหร่ร้อยเอาเวทนี้เลย
127 ครับ
ก็เลยไม่มีปัญหาอะไร ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ประมาณ5 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลักเป็นร้อยบวก
หลัก ร้อย
คนจังหวัด
คนนครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็เป็นน้องชาวนครศรีครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับ
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ